สนับสนุนโดย
เดแฮร์แชมพู
ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
ขอต้อนรับกลับมาในช่วงที่ 2 ของ 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ครับในค่ำคืนวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่อุบลราชธานีไปที่เขื่อนสิรินธรเพราะว่าล่าสุดเขื่อนสิรินธรนั้นเป็นเจ้าของสถิติโลกที่ทำโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริด เกิดขึ้นที่นี่ครับวันนี้คุณประเสริฐศักดิ์เชิงชวโนรองผู้ว่าการพัฒนาโรงไฟฟ้าและพลังงานหมุนเวียนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่เรารู้จักกันในนามของกฟผ.ได้บอกพวกเราว่าโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำเราได้ทุบสถิติโลกให้เป็นโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลกและเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่แล้วฝั่งนี้อยากไปเห็นอยากไปดูใช่ไหมครับไปที่นี่กันครับ
เครียดกันมานานกับข่าวโควิด วันนี้มีข่าวดีๆจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ที่เร่งเดินหน้าแผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดพลังน้ำเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี หนุนเทรนด์พลังงานสะอาดโลกเต็มที่ ประเดิมทดสอบระบบครั้งแรก คาดว่าจะจ่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ได้ ตุลาคม 2564 พร้อมเร่งทำเส้นทางชมธรรมชาติ จุดเช็คอินใหม่รับนักท่องเที่ยวต้นปีด้วยค่ะโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำ ร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี หรือโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธรขนาดกำลังผลิต 45 เมกะวัตต์ ได้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์กับทุ่นลอยน้ำในเขื่อนสิรินธรครบทั้งหมด 7 ชุด พร้อมติดตั้งทุ่นคอนกรีตของระบบยึดโยงใต้น้ำ และก่อสร้างอาคารสวิตช์เกียร์แล้วเสร็จ โดยจะเตรียมทดสอบขนานเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเข้ากับระบบโครงข่ายไฟฟ้าครั้งแรก คาดจะสามารถจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์ได้ในเดือนตุลาคม 2564 นี้ค่ะ พร้อมกันนี้กฟผ.ยังเร่งมือสร้างเส้นทางเดินชมธรรมชาติ หรือ Nature Walkway เพื่อเป็นจุดเช็คอินและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานี สามารถชมโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดใหญ่ที่สุดในโลก ในมุมสูงอย่างใกล้ชิด อยู่ระหว่างปรับภูมิทัศน์รอบพื้นที่ รวมถึงก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์สำหรับให้ข้อมูลนักท่องเที่ยวก่อนเดินชม เตรียมเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมได้ในเดือนมกราคม 2565 คาดว่าจะช่วยเสริมให้ธุรกิจท่องเที่ยวของจังหวัดกลับมาคึกคัก ช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกทางหนึ่งด้วย สำหรับโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธรถือเป็นโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำที่ไฮบริดกับพลังน้ำจากเขื่อนขนาดใหญ่ที่สุดในโลก สามารถผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดร่วมกันระหว่างพลังงานแสงอาทิตย์และพลังน้ำ โดยโซลาร์เซลล์จะผลิตไฟฟ้าในช่วงกลางวันที่มีปริมาณความเข้มของแสงเพียงพอ และนำพลังน้ำมาผลิตไฟฟ้า เสริมในช่วงที่มีความเข้มแสงไม่เพียงพอ หรือในช่วงกลางคืน ช่วยลดความไม่แน่นอนของพลังงานหมุนเวียน ที่ปกติแล้วจะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ทำให้ผลิตไฟฟ้าได้ต่อเนื่องยาวนาน ทั้งนี้กฟผ.ยังเตรียมพัฒนาโครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดในพื้นที่เขื่อนของกฟผ.อีกหลายแห่งทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง รวมกำลังผลิตทั้งหมด 2,725 เมกะวัตต์ รวมทั้งอยู่ในช่วงพิจารณาศักยภาพเพิ่มเติมอีกกว่า 5,000 เมกะวัตต์ นับเป็นข่าวดีของคนไทยที่ได้รับจากจุดเริ่มต้นสำคัญของกฟผ.ในการก้าวเข้าสู่สังคมไร้คาร์บอนอย่างแท้จริงในอนาคตค่ะ
หวังว่าทุกคนคงจะมีโอกาสที่จะ ฝ่าฟันวิกฤตโควิดจนเราเปิดประเทศและไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆได้แต่ในช่วงนี้ช่วงที่เรายังสามารถที่จะทำอะไรได้ทำธุรกิจของเราให้รอดพ้นไปได้ เราต้องทำนะครับวันนี้จะแนะนำธุรกิจหนึ่งเป็นธุรกิจที่เขาบอกในช่วงโควิดเขาก็ลำบากเหมือนกันแต่เขาจะต้องฝ่าฟันตรงนี้ไปให้ได้จริงๆผลผลิตของที่นี่ดีมากๆนะครับและเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็น แล้วก็น่าสนใจมากๆเรากำลังพูดถึงไอศกรีมแท่งรูปผลไม้ไทยที่ทำออกมาได้เหมือนก๊อปวางมาเลยทีเดียว และเป็นไอศกรีมที่มีคุณภาพมากๆเป็นเกรดพรีเมียม แบรนด์นี้มีชื่อว่าทองดี ที่นี่นำเอาผลไม้สดของไทยมาทำเป็นไอศกรีมน่าสนใจมากๆนะครับและผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐาน GMP จากสวิตเซอร์แลนด์เลยทีเดียวอยากให้ผู้ชมได้รู้จักไอศกรีมทองดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณอาร์มวิบูลย์นะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ชมรายการ 168 ชั่วโมงทุกท่านทางไทยทีวีสีช่อง 3 นะคะ คือไอศกรีมทองดีเนี่ยเกิดจากไอเดียที่อยากจะทำไอศกรีมให้นักท่องเที่ยวได้เห็นและได้ชิมรสชาติไอศกรีมจริงๆ ว่าเวลาคนไทยกินผลไม้ในรสชาตินั้นๆเนี่ย เรารู้สึกยังไง เหมือนกับต่างชาติอาจจะมีความต้องการผลไม้ที่รสชาติแตกต่างกัน เราก็เลยตั้งใจที่จะทำมาให้มันเป็นรสชาติของผลไม้นั้นๆ โดยที่ส่งผ่านรูปแบบออกมาให้มันเหมือนงานศิลปะ ว่ามันมีรูปแบบอย่างนี้ รสชาติอย่างนี้ และเป็นรสชาติที่คนไทยชื่นชอบค่ะ เราได้ทำโรงงานมานะคะณจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะเป็นระยะ 4 ปี ใน 2 ปีแรกที่เราเริ่มก่อตั้งธุรกิจและทำไอศครีมได้รับผลตอบรับมาดีมาก ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าทั้งในและต่างประเทศ เรามีตู้ไอศครีมแบรนด์ทองดีอยู่ทั่วประเทศไทยมากกว่า 500 ตู้นะคะ และก็ยังได้รับผลตอบรับที่ดีจากลูกค้าต่างชาติที่นำไปจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นฮ่องกง เวียดนาม ประเทศญี่ปุ่น และก็ประเทศจีนค่ะ จากสถานการณ์โควิดที่ทุกคนได้รับผลกระทบ ทางแบรนด์ทองดีก็มีนโยบายที่จะออกมา support เกี่ยวกับลูกค้าออเดอร์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการจัดส่งทั่วประเทศ เราหันมาทำ marketing ออนไลน์มากยิ่งขึ้นในปีแรก แต่ว่าด้วยความที่โควิดก็ยังไม่ได้หมดไปทำให้เราต้องพัฒนาสินค้าใหม่ๆออกมาเพื่อจัดจำหน่ายมากยิ่งขึ้นณตลาดตอนนี้เราอยากจะทำเกี่ยวกับขนมหวานที่เป็นรูปลักษณ์ออกมา เราก็ทำขนมหวานและบัวลอยต่างๆออกมาในรูปแบบที่คงไว้ในความเป็นแบรนด์ของเรา ก็คือบัวลอยของเราก็จะเป็นรูปและก็เป็นเนื้อของผลไม้นั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นบัวลอยเผือกที่เป็นรูปเผือก บัวลอยทุเรียนที่เป็นเนื้อทุเรียน แล้วก็เป็นรูปพลูทุเรียน ให้ลูกค้าหลายๆท่านหรือร้านอาหารหลายๆร้านได้นำไปประยุกต์ใช้จากสถานการณ์โควิดที่ไม่สามารถสต็อกของที่เป็นของสดได้ ทางเราก็ไม่เคยที่จะหยุดพัฒนาไม่ว่าจะเกิดวิกฤตใดๆเกิดขึ้น ขออย่างเดียวให้ทุกคนมีกำลังใจนะคะ แล้วเราก็จะผ่านจุดนั้นไปได้ ทุกวันใหม่ก็ยังมีท้องฟ้าที่สดใสเสมอ ถึงแม้วันนี้จะยังมืดมนอยู่ หรือทุกคนจะต้องบาดเจ็บกับพิษเศรษฐกิจของโควิดที่เกิดขึ้น เราขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนทุกๆธุรกิจนะคะ ฝ่าฟันมันไปให้ได้ เราก็คาดหวังว่าทุกๆคนนะคะ จะผ่านพิษเศรษฐกิจผ่านโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ
นะครับลองรู้จักไอศกรีมทองดีดู ผมเชื่อว่าในอนาคตเราจะสามารถร่วมมือกัน แล้วทำไอศกรีมที่มีรสชาติของไทยๆและให้ลูกค้าทั่วโลก ลูกค้าในเมืองไทย ต่อไปนักท่องเที่ยวต้องมาเที่ยวที่เมืองไทยเยอะเหมือนเดิมอย่างแน่นอน ได้มาเลือกใช้เลือกชิมกินกันนะครับ ช่วงหน้าผมกลับมาพร้อมกับช่วงสุดท้ายในรายการนี้กับ Star Network วันนี้มีเรื่องราวของลูกทุ่งสาวต่ายอรทัย วันนี้มีน้ำพริกกากหมูมาฝากคุณผู้ชม สักครู่หลังโฆษณาครับ